สวัสดีครับ เรียนรองศาสตราจารย์ดรประเวศเวชชะนะครับกับผมนายชยศปานนับร้อยครับรหัสนักศึกษานะครับ648นะครับ914021ครับผมหมู่เรียนที่2นะครับวันนี้นะครับกับผมจะมานำเสนอนะครับบทที่ 5นะครับซึ่ง นะครับมีเนื้อหาเกี่ยวกับนะครับเครื่องมือแล้วก็การรวบรวมข้อมูลนะครับซึ่งนะครับในขอบเขตเนื้อหานะครับวันนี้เราจะพูดถึงนะครับ1การสังเกตนะครับ2การสัมภาษณ์ 3 แบบสำรวจ 4 สิ่งประดิษฐ์และเอกสารนะครับ 5 ความคิดเกี่ยวกับเครื่องมือนะครับการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็6นะครับบทสรุปนะครับการสังเกตนะครับการสังเกตนะครับหมายถึงการมองไปที่เป้าหมายนะครับโดยเฉพาะเจาะจงนะครับโดยเจตนานะครับการสังเกตการนะครับ ให้ข้อมูลเชิงลึกนะครับที่มีประสิทธิภาพนะครับเกี่ยวกับชีวิตที่แท้จริงของโรงเรียนและก็ห้องเรียนด้วยนะครับการสังเกต เชิงคุณภาพนะครับในระหว่างการสังเกตเชิงคุณภาพนะครับคุณครูนะครับควรมองนะครับฟังนะครับเรียนรู้นะครับถามนะครับไตร่ตรองและก็บันทึก ข้อสังเกตของคุณครูนะครับการสังเกตเชิงคุณภาพนะครับอาจเป็น แบบกึ่งโครงสร้างนะครับหรือไม่มีโครงสร้างนะครับในการสังเกตแบบกึ่งโครงสร้างครับคุณครูเริ่มต้นนะครับ โดยการพัฒนา ชุดของประเด็นต่างๆเช่นนักเรียนนะครับ พูดออกไปแล้วนะครับและรูปแบบการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนนะครับสังเกตได้จากการออกแบบมาเพื่อสร้างข้อมูลที่ให้ความกระจ่างนะครับแก่ปัญหาเหล่านี้นะครับเมื่อ เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับในสภาพแวดล้อมของห้องเรียนนะครับต่อไปครับการสังเกตเชิงคุณภาพนะครับกระบวนการดำเนินการสังเกตเชิงคุณภาพนะครับแนะนำให้นะครับเริ่มต้นโดยการสำรวจห้องเรียนอย่างกว้างๆนะครับเพื่อทำความคุ้นเคย กับสิ่งแวดล้อมนะครับและผู้คนที่เกี่ยวข้องนะครับ และค่อยๆโฟกัสให้แคบลงนะครับและมุ่งเน้นไปที่ผู้คนพฤติกรรมนะครับและปฏิสัมพันธ์ที่เป็นศูนย์กลางของการศึกษาของคุณครูและที่เกี่ยวข้องกับคำถามการวิจัยนะครับ2นะครับ 1.2 ครับโปรโตคอลการสังเกตนะครับโปรโตคอลการสังเกตครับประกอบไปด้วยการบันทึกภาคสนามนะครับที่มีคำอธิบายโดยละเอียดนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่คุณครูเห็นและได้ยินนะครับและได้รู้สึกในระหว่างการสังเกตความคิดนะครับความ เข้าใจ ที่เกิดขึ้นจากการสังเกตเหล่านี้นะครับยิ่งคำอธิบายมากเท่าไหร่นะครับการส่งความหมายนะครับมากขึ้นเท่านั้นนะครับซึ่งนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับ2ประเภทคือบันทึกพรรณนาและก็บันทึกแบบสะท้อนกลับ 1.3 ครับขั้นตอนการสังเกตนะครับต่อไปนี้นะครับเป็นแนวทางและก็คำแนะนำนะครับเพื่อช่วยให้คุณครูวางแผนการดำเนินการนะครับสังเกตในชั้นเรียนของคุณครูนะครับ1ครับค้นหาสถานที่นะครับที่ให้มุมมองที่ดีนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้อง นะครับมีเด่นชัดนะครับ2นะครับใช้เวลาในช่วงเริ่มต้นนะครับของการสังเกตโดยไม่ต้องใช้เวลาจดบันทึกนะครับ3ระบุผู้คนนะครับกิจกรรมนะครับและปฏิสัมพันธ์นะครับที่จะเป็นจุดสนใจของคุณครูนะครับ4 วาดแผนภาพของห้องเรียนนะครับ 5 บันทึกภาคสนามนะครับที่มีคำอธิบายนะครับและสะท้อนกลับของคุณครูนะครับ 6 เริ่มต้นด้วยการกวาดกว้างๆและค่อยๆจำกัดโฟกัสของคุณครูนะครับ 7 บันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนนะครับมักจะเป็นประโยชน์ที่จะสังเกตนะครับเห็น โปรเจกต์ไซนะครับออกของกิจกรรมนะครับในห้องเรียนนะครับและหัวข้ออภิปรายนะครับ 8 เขียนอธิบายครับเกี่ยวกับ พฤติกรรมนะครับในส่วนช่วยบันทึกข้อมูลเชิงพรรณนาที่เกิดขึ้น นะครับ 9 นะครับสังเกตนะครับเสร็จแล้วให้ใช้เวลาทบทวนบันทึกย่อยของคุณครูนะครับและเพิ่มคำอธิบายนะครับต่อไปครับการบันทึกพฤติกรรมนะครับบันทึกพฤติกรรมนะครับเป็นเครื่องมือสังเกตที่มีประโยชน์นะครับสำหรับการสังเกตนะครับบันทึกประเภทนี้จะเป็นบันทึกนะครับในการใช้ การติดตามพฤติกรรมที่นักเรียนแสดงออกมาหรือนักเรียนกลุ่มเล็กๆนะครับต่อไปครับภาพถ่ายนะครับการบันทึกวิดีโอและการบันทึกเสียงนะครับเครื่องมือสังเกตการเช่นภาพถ่ายการบันทึกวิดีโอนะครับการบันทึกเสียงครับช่วยเพิ่มขีดความสามารถของคุณครูนะครับในการจับพฤติกรรมทัศนคติและปฏิสัมพันธ์สังคมของนักเรียนนะครับผ่านภาพและเสียงนะครับในทางตรงกันข้ามนะครับกับการสังเกตพฤติกรรมเชิงคุณภาพแบบปลายเปิดนะครับการสังเกตเชิงคุณภาพแบบปลายปิดที่มีโครงสร้างนะครับเช่นแผนงานนับรายการตรวจสอบและมาตราส่วนในการให้คะแนนนะครับไปที่หมวดหมู่ที่กำหนดไว้ล่วงหน้านะครับในขณะที่การสังเกตเชิงคุณภาพนะครับพฤติกรรมจะเกิดขึ้นเมื่อ ในการสังเกตเชิงปริมาณและจะมีการระบุพฤติกรรมนะครับหรือกิจกรรมชุดเดิมนะครับล่วงหน้าและมีการตรวจสอบเพื่อบันทึกพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ 1.2.1 นะครับแผ่นแจงนับนะครับแผ่นบันทึกข้อมูลนะครับใช้เพื่อติดตาม ความถี่ของพฤติกรรมเป้าหมายหรือเหตุการณ์ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับรายการตรวจสอบนะครับรายการตรวจสอบนะครับประกอบด้วยรายการพฤติกรรมนะครับหรือกิจกรรมที่กำหนดไว้ล่วงหน้านะครับซึ่งเป็นจุดสนใจ นะครับของผู้สังเกตเพื่อที่จะพัฒนารายการตรวจสอบที่มีประโยชน์นะครับต่อไปครับรายการตรวจสอบครับรายการตรวจสอบนะครับประกอบด้วยนะครับต่อไป2นะครับสัมภาษณ์นะครับการสัมภาษณ์นะครับเป็นกลยุทธ์นะครับที่รวบรวมข้อมูลที่สำคัญนะครับในการวิจัยนะครับปฏิบัตินะครับเปิดโอกาสให้ มีการสนทนาเชิงลึกนะครับและช่วยให้ครูนักวิจัยสามารถถามคำถามของผู้บริหารผู้ปกครองและคนอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนได้นะครับการสัมภาษณ์นะครับแบบไม่มีโครงสร้างนะครับกึ่งโครงสร้างและ แบบมีโครงสร้างนะครับการสัมภาษณ์แบบไม่มีโครงสร้างนะครับเป็นการสนทนาแบบไม่เป็นทางการนะครับจุดมุ่งหมายคำถามมีกว้างนะครับและนำเสนอในรูปแบบง่ายๆนะครับส่วนการสัมภาษณ์แบบกึ่งโครงสร้างนะครับจะเป็น จะขึ้นอยู่กับคำถามที่เตรียมไว้ก่อนการสัมภาษณ์นะครับคำถามเหล่านี้เป็นคำถามปลายเปิดนะครับ ในระหว่างการสัมภาษณ์นะครับ ผู้เข้าร่วมนะครับจะได้ รับเชิญนะครับให้ร่วมการบรรยายและยกระดับการติดตามประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ ต่อไปนะครับการสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างนะครับ จะขึ้นอยู่กับนะครับคำถามที่เตรียมไว้ อย่างไรก็ตามในรูปแบบมีโครงสร้างนะครับ ผู้สัมภาษณ์นะครับจะกำหนดกรอบคำถามนะครับ โดยใช้ถ้อยคำที่ตรงกันนะครับทำซ้ำลำดับของคำถามนะครับ และคำถามที่เหมือนกันกับผู้เข้าร่วมทุกคนนะครับขั้นตอนการสัมภาษณ์นะครับ ขั้นตอนการสัมภาษณ์นะครับ ในแต่ละขั้นตอนของการสัมภาษณ์นะครับ มาจากวัตถุประสงค์นะครับของเราและจากแหล่งข้อมูลต่อไปนี้นะครับ 1. การระดมสมองแนวคิดนะครับ การตรวจสอบ การเลือกหมวดหมู่ การพัฒนานะครับ เตรียมร่างนะครับ แล้วก็การทดสอบนำร่องนะครับ 2.3 นะครับ การดำเนินการสัมภาษณ์นะครับ ก่อนการสัมภาษณ์นะครับ ก่อนที่คุณครูจะดำเนินการสัมภาษณ์นะครับ ควรเลือกผู้สัมภาษณ์นะครับของคุณนะครับ ของคุณครูนะครับ อย่างระมัดระวังนะครับ แล้วก็ระหว่างสัมภาษณ์นะครับ จดบันทึกระหว่างการสัมภาษณ์นะครับ แม้ว่าคุณครูจะใช้อุปกรณ์บันทึกก็ตามนะครับ เพื่อให้เราสามารถจับสาระ นะครับสำคัญของคำตอบนะครับ จดภาษากายและเปลี่ยนเป็นน้ำเสียงนะครับ และ จดแนวคิดหรือคำถามติดตามผลนะครับ หลังสัมภาษณ์ทันทีนะครับ จากการสัมภาษณ์เสร็จสิ้นนะครับ ให้ไตร่ตรองกระบวนการและเนื้อหาของการสัมภาษณ์นะครับ ขอแนะนำนะครับ ฟังบทนะครับสัมภาษณ์ที่บันทึกไว้อย่างรอบคอบนะครับ หลาย ๆ ครั้งนะครับ ต่อไปครับ 2.4 ครับ การสัมภาษณ์แบบสนทนาแบบกลุ่มนะครับ เทคนิคการสัมภาษณ์นะครับที่เป็นประโยชน์คือการมีการสนทนากลุ่มกับบุคคลหลาย ๆ คนนะครับ ที่สามารถรวมตัวกันและ แบ่งปันความคิดนะครับ และประสบการณ์ของพวกเขานะครับ เกี่ยวกับหัวข้อนะครับ การศึกษาของคุณครูนะครับ อาจเป็น ประชุมกลุ่มนักเรียน ผู้ปกครองนะครับ หรือว่าครูนะครับ และทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกนะครับ ในขณะที่ผู้เข้าร่วมนะครับ โต้ตอบกันนะครับ ข้อมูลจากการสนทนาระหว่างผู้เข้าร่วมนะครับ ต่อไปครับการสัมภาษณ์ออนไลน์นะครับ การใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อสัมภาษณ์ผู้เข้าร่วมนะครับ อาจเป็นเทคนิคที่จะช่วยประหยัดเวลาได้นะครับ การสัมภาษณ์ออนไลน์นะครับ สามารถจัด ผ่านห้องสนทนานะครับ เมื่อผู้สัมภาษณ์นะครับ และผู้ถูกสัมภาษณ์ออนไลน์นะครับ พร้อมกันนะครับ ต่อไปครับ3นะครับ แบบสำรวจนะครับ การสำรวจนะครับ เป็นวิธีการรวบรวมข้อมูลที่ใช้กันโดยทั่วไปนะครับ และมีประสิทธิภาพมากที่สุดวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่ง นะครับให้มีการตอบสนองนะครับขนาดใหญ่นะครับอย่างรวดเร็วนะครับ สามารถ ใช้ให้มีประสิทธิภาพได้นะครับ และมี ค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด และสามารถวิเคราะห์ได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วนะครับ ต่อไปครับขั้นตอนของการดำเนินการสำรวจนะครับ 1. ระบุวัตถุประสงค์นะครับ 2. ระบุประเภท 3. ตัดสินใจเลือกข้อมูลประชากรนะครับ 4. จัดทำแผนการจัดการแบบสำรวจนะครับ 5. เตรียมตารางเวลาสำหรับการสร้างนะครับ 6. กำหนดตัวอย่างที่จำเป็นสำหรับการศึกษานะครับ 7. ตั้งชื่อแบบสำรวจนะครับ 8. เขียนแบบร่างแรกออกรายการสำรวจนะครับ 9. ทดสอบแบบสำรวจ 10 นะครับ เตรียมจดหมายปะหน้าหรือคำอธิบายสั้นๆนะครับ 11. ให้แนวทางที่ชัดเจนแก่ผู้ตอบแบบสำรวจ 12 ดำเนินการสำรวจนะครับ 13 โค้ดข้อมูล ป้อนข้อมูลตัวเลขในสเปรดชีตนะครับ แล้วก็ 14 วิเคราะห์แล้วก็ตีความผลลัพธ์นะครับ ต่อไปครับการเขียนแบบสำรวจนะครับ ประเภทของคำถามและตัวเลือกในคำตอบนะครับ ก็จะเป็น 1 นะครับ ข้อเสนอแนะในการเขียนคำถามแบบสำรวจ 2. การตอบกลับแบบมีโครงสร้าง 3. คำตอบที่ไม่มีโครงสร้างหรือว่าคำตอบปลายเปิดนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ 4 สิ่งประดิษฐ์และเอกสารนะครับ สิ่งประดิษฐ์นะครับคือเอกสารและบันทึกทางกายภาพนะครับ ที่ช่วยให้นักวิจัยของครูนะครับ สร้างความเข้าใจในชั้นและบริบทของหัวข้อของพวกเขานะครับ ซึ่งอาจรวมถึงงานของนักเรียนและรายงานการประชุมนะครับ รายงานของโรงเรียนและบันทึกสาธารณะนะครับ ต่อไปครับวารสารของครูนะครับ วิจัยที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ นักวิจัยนะครับ ระดับครูหลายคนนะครับพบว่าวารสารนะครับเป็นวิธีการวิจัยที่มีการศึกษาวารสารนะครับ อาจรวบรวมถึงเหตุการณ์ที่สำคัญนะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ สถานการณ์เหตุการณ์คำถามและความไม่แน่นอนนะครับ ที่คุณครูคิดว่านะครับเกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ ต่อไปครับความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับเครื่องมือและก็การเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับความหลากหลายของเครื่องมือนะครับ รวบรวมข้อมูลเชิงคุณภาพและปริมาณเนี่ยนะครับ ในขณะที่คุณครูนะครับ พัฒนากลยุทธ์ในการรวบรวมข้อมูลของคุณครูเองนะครับ ขอแนะนำให้คุณครูนะครับคำนึงถึงประเด็นต่อไปนี้นะครับ โดยไม่คำนึงถึงเครื่องมือนะครับ 1. การกำหนดนะครับเวลาเฉพาะสำหรับการรวบรวมข้อมูลนะครับ 2. การรวบรวมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติในชีวิตประจำวันของคุณครูนะครับ แล้วก็ 3. อย่ารู้สึกหนักใจกับรายการและก็วิธีการรวบรวมข้อมูลนะครับ 4. ปรับเปลี่ยนแผนออกแบบการวิจัยของคุณครูได้ตามต้องการนะครับ ต่อไปครับบทสรุปนะครับการเลือกเครื่องมือวิจัยนะครับ และกลยุทธ์ในการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยนะครับ จากลักษณะของการวิจัยนะครับ เป็นการ ยากนะครับที่จะบอกที่จะแบ่งเครื่องมือนะครับ และวิธีการวิจัยนะครับ ออกมาเป็นเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณนะครับ เมื่อเรากำหนดการวิจัยนะครับ การดำเนินการวิจัยของครูนะครับ ในการพัฒนากลยุทธ์เนี่ยในการเก็บรวบรวมข้อมูล นักวิจัยนะครับ ควรกำหนดเวลาเฉพาะนะครับสำหรับรวบรวมข้อมูลนะครับ ส่วนการสังเกตเนี่ยก็หมายถึงการดูเป้าหมายโดยเฉพาะเจาะจงนะครับ โดยเจตนานะครับ ต่อไปครับโปรโตคอลการสังเกตนะครับ ประกอบด้วยการบันทึกภาคสนามนะครับ การบันทึกการสะท้อนกลับ นะครับ หรือว่าจะเป็นการบันทึกพฤติกรรมนะครับ รูปถ่ายการบันทึกเสียงและการบันทึกวิดีโอนะครับ ส่วนการสังเกตเชิงปริมาณนะครับ มีโครงสร้างและก็แบบปลายปิดนะครับ มุ่งเน้นนะครับไปที่หมวดหมู่นะครับที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ซึ่งบันทึกพฤติกรรมนะครับที่ วัดได้เฉพาะนะครับ ซึ่งส่งผลให้เกิดข้อมูลตัวเลข แล้วก็เครื่องมือบางอย่างครับที่ใช้สำหรับการสังเกตเชิงปริมาณนะครับส่วนการสัมภาษณ์นะครับให้ความเข้าใจ นะครับในประสบการณ์ของผู้เข้าร่วมนะครับจากมุมมองของตนเองนะครับ ส่วนกลุ่มสนทนานะครับเป็นเทคนิคการสัมภาษณ์นะครับ โดยที่ บุคคลหลายคนมารวมกันและแบ่งปันความคิดนะครับ ส่วนแบบสำรวจเนี่ยนะครับใช้เพื่อรวบรวมข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับความคิดเห็นและทัศนคตินะครับของคนตลอดจนข้อมูลที่ เป็นเท็จจริงนะครับ สามารถใช้แบบสำรวจได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ส่วนรายการสำรวจนะครับ สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คือแบบมีโครงสร้างนะครับ และก็แบบไม่มีโครงสร้างนะครับส่วนสิ่งประดิษฐ์นะครับ เป็นเอกสารและบันทึกที่ทางการนะครับ และไม่เป็นทางการนะครับ ซึ่งให้ข้อมูลประวัติศาสตร์ และข้อมูลประชากร ที่สร้างให้ ที่สามารถนะครับให้มุมมองเพิ่มเติมเกี่ยวกับบุคคล ชีวิตทางสังคม และวัฒนธรรมของโรงเรียนและลักษณะทั่วไปของกระบวนการศึกษานะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมนายชยศปานนับร้อยครับขอนะครับจบการนำเสนอนะครับบทที่ 5 ไว้เพียงเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ